อืม
โอ้มันมันหนักอยู่
โอ้โหต้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
ต้องไม่มาค้ำด้วยนะ
อืม ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ไอ้ลำไม้ให้กันอยู่พุ่นล่ะเพราะไม่ค้ำ
อืม
โคน
โอ้โหนี่ต้น
เนี่ยมึงดู
อ้อยคั้นน้ำ
เนี่ยสี
<coughs> ลำใหญ่ๆ
สีมันต่างกันเลย
อืมอันนี้อันนี้ออต้นอ่อนมันบ่
อืม
อ่าอ่า
แล้วต้นโมมันขึ้นแตกมาหนา
อืม
มีต้นเดิมมันน่ะ
นี่นี่ถ้าพูดถึงเอาออกได้บ่น้องแบบเนี้ยหรือเลี้ยงไว้ดีกว่า
บ่เอาออกมันไง
เออ อืม
มันมีหมูน้อยอยู่แซมขึ้นมา
อืม
เนี่ยตั้งแต่มันที่เบาหวานน่ะเนี่ย
ไหน
มันแตกนอเนี่ย
บ่หวานอ๋อแสดงว่าแสดงว่าเริ่มแก่บ่
มันคือเบาหวานคันมัน
อืม
เนี่ยนอน้อยๆเสียมันบ่ใหญ่ เป็นจังซี่มันก็ใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
เนี่ยใบนี่พ่อเอามาถิ่มมั้งเนี่ย
ฮะ ว่าทีมอะไรว่าที่กวดไปเยอะ
อืมแต่ว่านี่พูดถึงว่ามันเอาไปเฮ็ดไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ยวางตรงนี้ละให้มันเป็นปุ๋ย ไป
ก็วางนี่ได้แต่ว่ามันหันมันมีบัก
อืม
มาละ
เนี่ยเป็นปุ๋ย
เนี่ยมันก็ปลูกไม้ก็เพิ่งที่เห็นบ่น่ะที่ดีแล้วน่ะ
อื ม นี่บักอันนี้บักกูดนั่นน่ะ
มันต้องใช้เวลาปลูกเม็ดอ่ะ
แม่น
เนี่ยแม่นบ่น่ะตะไคร้ ไข่ก็กำลังแตกเห็นบ่
งามงาม กระเจี๊ยบก็งามเนาะ
โอ้พอตัดมือ
นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดง
เนี่ยพอตัดสองตอได้เนี่ยเมื่อวานน่ะ
เนี่ย อืม โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยลำไยนะพ่อเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
ขึ้นมาเนี่ย
มันมันป้องห่างดี
ใกล้ อืมอ่าป้องป้องห้างอ่ะเขาว่าที่ดีกว่าที โอ้นี่นี่นี่ บักงามเลยนะต้นน่ะ
เนี่ยเขาเอาหกหุ่นมาต่อน่ะมันจังห่าง
อืม
มือมันงอ
สวนเกษตรผสมผสาน นี่ถ้าเอานี่มาคุ้มไว้เนี่ยมันจะช่วยได้ความชื้นมันเนาะดีเนาะ นี่กระเจี๊ยบนี่งามบ่พ่อว่า
อืมยังบ่เก็บอ่ะเห็นบ่น่ะ
มัน มันยังบ่มีมันยังน้อยอยู่
บอกให้
อืม ยังเก็บ เนี่ยต้นไผ่อะเนาะ ไผ่กิมซุง เนี่ยมันออก
ต้องแก่ก่อนยังให้มันแก่ยังค่อยตอนบ่ก็มันตาย
แขนง เอองั้นเอาไว้ให้มันใหญ่ขึ้นก่อน
เนี่ยตอนมันยังบ่ทันออก น้ำมันแตก
อืม โอ้
แก้วมังกรนี่รู้ขนาดตัดไปแล้วนะมีมุงไหม
อืม เนี่ยเพิ่นถ้าเพิ่นถึงมันก็สิบ่หวานปานใดดอกเนาะ แต่ว่าก็มันยังบ่ได้ดอก
เออมันยังไม่ได้
ต้องให้มันสูงกว่านี้อีก แต่ว่าสีมันสวยแล้ว
สี สีมันเอาน้ำออกแดง
อืม แต่ว่า
นี่
อืม นี่จักประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
ว้ายสองอาทิตย์
บ่ อ๋อ สองอาทิตย์น่ะ
เดือนนึงเลย
อืม ขยายเพิ่ม ขยายเพิ่ม
เนี่ย
ต้นอ้อย
สองมันได้สองหลุมน่ะได้ห้อเสีย
อืม โอ้โฮ
อันนี้แห้ง
เออ ก็ดีเดะน่ะ แต่ว่ามัน สปริงเกอร์ต่ำ ยังบ่ได้เอาจอบมา ถ้า ถ้าต้น ต้นอ้อยนี่ถ้าบ่ให้ บ่ให้มันล้มมันต้องเอาดินมาปกเนาะ ดินมากลบโคนให้มันบ่ให้มันล้ม
บ่ทันไงขนาดนั้น
อืม บ่เท่าใดเนาะ
มันก็ไถเขาเล่นวันว่าที่เฮ็ดอยู่นะที่หากอยู่มันว่าที่เขาเฮ็ดเฮ็ดเนาะมันมีกระเบื้องมาใส่น่ะมันมันสิบ่ได้ลงนาเขา
มัน
หญ้าของไผของมันไปเลย
เป็นธรรมชาติ ขึ้นหลายต้นอยู่เดะล่ะเนาะ อ้อยเนาะ ขึ้นดีเนาะ ตอนแรกปลูกถั่วตรงนี้แม่นบ่วะ
โอ้เนี่ยมึงดูข้างหมาเนี่ยข้างหมามันแล่นเมื่อวานเนี่ย
โอ้โฮ
อืม
นี่บักพร้าวต้นนี้บ่ตายดอกมั้งน่ะ
มันก็บ่ทันตายแล้วต้นน่ะ
อืม ผมว่ามัน
ถอนยอดอ่ะต้นใหญ่ก็ถอนนั่นน่ะต้นใหญ่ก็ถอนแล้ว
เออ มันคือใหญ่อยู่เดะน่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมาเบิ่ง
หือ
มาเบิ่งเนี่ยนั่นน่ะ
เนี่ย
นี่แหละ
อันเนี้ยนะ
นี่แหละมันเข้าไปกินน่ะ
อื้อฮือ
บ่รอดหรอก
อืม
มันแก่บ่รอด
เอามีด เอามีด มีด มีดอันหนึ่ง
มันมันกินเข้าไปกินใจพุ่นล่ะ
โอ้โฮ
กินใจก็บ่ยั้งแหละ
อืม ปล่อยมันไปเถอะ บ่เป็นหยัง
เพราะอย่างนั้นน่ะ
โอ้โฮ
<laughs>
สุดยอด
เอาไปตั๊กแตนกินนี่ดีนะ
เอา เอานี่เด้อพอ
นะ
มีด เอามีดหั่นนะ เออ เออ พอพอ
บ่พอตัดไปให้ตั๊กแตนกิน
อืม
มันบ่ยั้งดอก
โอ้
เนี่ยต้นนี้ก็มันจะขึ้นอีกบ่
ปล่อยไปก่อน
ต้นใหญ่ก็คือต้นใหญ่ก็ถอนแล้วนี่
อืม ต้องให้มันตาย
เห็น
ให้เขาตายเองเนาะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม บ่ได้เกี่ยวกับไอ้เกลือดอก หนอนนี่ล่ะ อืมต้นมะพร้าวต้นใหญ่
สองต้น สองต้นนั้นไปแล้วนี่
อืม หนอนก็เจาะกินโอ้
เนี่ยธรรมดาจากเนี่ยไปแล้ว
อืม ต้นใหญ่กำลังสวยเลย
โอ้
บ่คือเด้อเนาะเอาเนาะ เออได้อยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาแล้วเนาะ
หืม
เอาแล้วเนาะ
ผมว่าได้อยู่เด้อนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวลองหยิบมึงนี่กิน อืมนั่น เออ
ว่าเบิ่งใบจังซี่มันบ่เป็นหยังมันบ่แมงดอก
พอได้อยู่เออมันอาจจะพอนั่น เอามีดเอามีดเซาะ
อ๋อที่ติดอยู่นี่
บอกว่าแบบว่าเอามาจากหาหกหัวสินะ จักหน่อยนะ อืม